ผู้สัมผัสแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับก็คือ1ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็คือมีโอกาสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ มีการพูดคุยกันมีการไอจามใส่กันถ้าไปไอจามใส่กันนี่ถือว่าเสี่ยงสูงมากถ้ามีการพูดคุยก็5นาทีที่สัมผัสใกล้ชิดโดยที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยทั้งคู่หรือว่าอยู่ในห้องเดียวกันนะนานกว่า15นาทีอากาศไม่ถ่ายเทแล้วก็ไม่มีการใส่หน้ากากอนามัยกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ต้องดำเนินการก็คือ1จะต้องกักตัว14วันจะกักตัวเองอยู่ที่บ้านหรือกักตัวในสถานที่ราชการกำหนดอันนี้แล้วแต่กรณีอันที่2จะต้องมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับครั้งแรกตอนนี้ที่แนะนำก็คือ1ครั้งแรกหลังจากที่รู้ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพื่อให้แน่ใจว่าผลถ้าท่านผลบวกท่านก็จะเป็นผู้ติดเชื้อเราจะได้ไปหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต่อไปแต่ถ้าท่านผลเป็นลบก็แปลว่าคนที่ท่านไปสัมผัสก่อนหน้านี้ปลอดภัยไม่มีความเสี่ยงจะได้ไม่ต้องกังวล จากนั้นการตรวจครั้งแรกไม่ได้แปลว่าท่านจะไม่ติดเชื้อนะครับ เพราะเราจะต้องติดตามท่านจนครบระยะกักตัว14วันแล้วก็ระยะฟักตัวของโรคส่วนใหญ่จะเป็นในวันหลังๆนะครับจากประสบการณ์และก็สิ่งที่เราดำเนินการก็คือหลังจากที่ผลตรวจเชื้อครั้งแรกเป็นลบไม่ได้แปลว่าท่านปลอดภัยนะครับขอให้ท่านกักตัวอยู่ที่บ้านใส่หน้ากากอนามัยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ควรจะไปอยู่ในที่ชุมชนหรือไปพบปะคนอื่นเด็ดขาดนะครับหลังจากนั้น7วันหลังจากที่ตรวจแลบครั้งแรกก็จะมีการตรวจครั้งที่2ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละวันที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็จะทำให้โอกาสจะพบเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าการตรวจพบครั้งที่2ครั้งที่3ไม่ใช่ประเด็นว่าท่านตรวจอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับตอนนี้คำแนะนำของเราก็คือ1ตรวจครั้งแรกที่ทราบหลังจากนั้นอีก7วันหลังจากตรวจแลบครั้งแรกให้ตรวจแลบครั้งที่2และถ้าหลังจากนั้นมีข้อสงสัยก็ให้ตรวจเป็นรายๆไปผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบางรายถึงแม้จะตรวจ2ครั้งผลเป็นลบแต่ต่อมามีอาการอันนี้จะต้องไปตรวจเพิ่มเติมครับผม
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทย